สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนนะครับผมมาแกล้งผู้เล่นใหม่ในเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมมีคน request ขอมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนี่ไปดูดีกว่าคนนี้คุณเทียนนะทุกคนดูดิเขากำลังสร้างบ้านเอางี้ทุกคนเราจะแกล้งเอาซอมบี้สัก1 ล้านตัวเนี่ยไปแกล้งเขาดูว่าเขาจะรอดจากค่ำคืนนี้ไปได้ไหมโอเค ทุกคนไปติดตามชมกันเลยนี่ตอนแรกเรา sample ก่อนดีกว่าเอาจาก creeper สักตัวหนึ่งก่อนดูที่จะเป็นยังไงเอ๊ะเขาเผลออยู่นี่แต่ก็ยังไม่ตกใจอะไรลองไปเลยดีกว่าทุกคนจัดไปซอมบี้ลงเลยนี่เขาเริ่มตีแล้วอะควักดาบมาตีแล้วตัวเดียว2ตัวนี่ค่อนข้างสูสีเราลองเล่นเป็นฝูงเลยไหมเอาเป็นล้านเลยไหมจัดไปเอาซอมบี้ไล่ลงไปเลยนี่ทุกคนดู reaction เขาโอ้โหตอนนี้เขาเหมือนกับเขาอยู่ในโลกที่มันโหดร้ายกับเขาเหลือเกินทำไมซอมบี้ต้องมาทำร้ายเขาขนาดนี้ด้วยทุกคนดูดิโอ้โหนี่โอ้โหวิ่งหนีไปนั่นแล้วสุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายเรียบร้อยนะครับผมเขาทนต่อซอมบี้1 ล้านตัวไม่ไหวนะทุกคนอยากให้แกล้งใครหรือใครอยากจะโดนแกล้งในเซิร์ฟนะทุกคนเข้ามาเจอกันในเซิร์ฟ MC-Seksin.net นะมาเล่นกันเยอะๆนะครับจัดไปน้องชาย